สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวเกี่ยวกับแบงค์ 1,000 บาทแบบที่14นะครับ เรื่องราวที่ท่าน นะครับจะไปเรียนรู้กันว่าในธนบัตรนะครับที่ท่านถืออยู่นั้นในธนบัตรแบบที่14นั้นนะครับมีสัญลักษณ์อะไรและมีความหมายว่าอะไรนะครับในธนบัตรนั้น นะเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับธนบัตร มากยิ่งขึ้นนะครับ ธนบัตรแบบที่14นั้นนะยังคงจุดมุ่งหมายนะครับที่เผยแพร่ พระราชกรณียกิจนะครับของพระมหากษัตริย์แห่งพระราชวงศ์จักรีนะครับที่ทรงพัฒนาประเทศในด้านต่างๆซึ่งแบบที่14มี3ชนิดราคาด้วยกัน100บาท500บาทและ 1,000 บาทนะครับซึ่ง2ชิ้นราคา แรกนั้นได้ทำการพูดคุย นะครับเรื่องราวกันไปแล้วนะชิ้นราคาสุดท้ายนะครับ 1,000 บาทในวันนี้ที่จะมาพูดคุยกัน นะครับ โดยนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นั้นนะครับ ผม อ้างอิงภาพและข้อมูลมาจากเว็บไซต์ www.or.th นะครับเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยเนื่องจากธนบัตรใบนี้เนี่ยผมไม่มีเก็บไว้เลยนะครับต้องบอกไว้เลย นะครับผมจึงต้องอ้างอิงภาพและข้อมูล นะครับ ธนบัตร 1,000 บาทแบบที่14นะครับภาพด้านหน้าประธานด้านหน้านะครับจะ เป็นพระบรมรูปฉายาพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงเครื่องแบบจอมทัพนะครับและภาพประธานด้านหลังนั้นจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับขณะทรงพระราชดำเนินทอดพระเนตร ที่สร้างฝายและอ่างเก็บน้ำณ บ้าน ปากงนะครับอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะครับโดยธนบัตร นะครับ มีขนาดตั้งแต่ 8.0 เซนติเมตรนะครับคูณ 16.6 เซนติเมตรด้วยกันนะครับประกาศออกใช้ธนบัตรนะครับลงวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 วันออกใช้นะครับลงวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2535 นั่นเอง เรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรนะครับ สัญลักษณ์ ที่อยู่ในธนบัตรนะครับ ในด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับเบื้องขวามีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับทรงเครื่องแบบจอมทัพพิมพ์ด้วยสีเทาเข้มบนลายประดิษฐ์และลายพื้นสีฟ้าสีเขียวสีแสดสีเทาและสีม่วง ตอนกลางธนบัตรเลยนะครับตอนตรงเนี้ยนะครับมีภาพพระราชลัญจกรประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสีส้มสีชมพูและสีเทานะครับ อยู่ภายในลายประดิษฐ์นะครับรูปวงกลมต่างขนาดนะครับ ที่ซ้อนทับกัน นะครับ โดยประกอบด้วยสีส้มสีชมพูสีเทาสีแสดสีฟ้าสีเขียวนะครับที่ของนอกของรูปวงกลมมีรัศมีแผ่ขยายไปทุกทิศทุกทางนี่อันนี้คือรัศมีนะครับ แผ่ขยายไปทุกทิศทุกทางรัศมีสีชมพูนะครับ สีชมพูเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็สีเทา เป็นรัศมี นะครับตอนกลางเบื้องบนนะครับมีหมวดอักษรเป็นสีแดงหมวดอักษรแล้วก็หมายเลข กำกับธนบัตรนะครับเป็น สีแดงนะครับเป็นเลขไทยสีแดง ด้านล่างภาพพระราชลัญจกรนะครับ มี รายชื่อนะครับลายมือชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับและลายมือชื่อของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ สีเป็นสีดำนะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ มีคำว่า 1,000 บาทนะครับเป็น ตัวเลขไทยนะตัวใหญ่เลยที่ระบุราคาธนบัตรนะครับว่าธนบัตรนี้มีมูลค่า 1,000 บาท นะครับ พิมพ์ด้วยลายประดิษฐ์นะครับ และเส้นรัศมีลงสีนะครับ เบื้องซ้ายบนสุด นี่นะครับเป็นรูปพระครุฑพ่านะครับสีม่วงเหลือบม่วงแดงนะครับขนปีกของพระครุฑพ่านะครับชั้นนอกมีสี แสดนะครับขนปีกชั้นในสีเขียวนะครับอยู่บนลายเส้นรัศมีสีน้ำเงิน สีม่วงสีแดงสีม่วงแดงสีแสดและสีเขียวถัดลงมา มีข้อความว่ารัฐบาลไทย ถัดลงมาจากคำว่ารัฐบาลไทยมีข้อความว่าธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ถัดลงมาเป็นคำว่า 1,000 บาท นะพิมพ์ด้วยสีเทาเข้มอยู่บนลายเส้นรัศมีนะครับ เส้นรัศมี ขวามุมบนสุดนะครับมีตัวเลขกำกับธนบัตรใบนี้ 1,000 บาท 1,000 บาท เป็นเลขอาราบิกนะครับพิมพ์ด้วย ช่วงบนเนี่ยจะเป็นสีเหลืองต่อด้วยสีเขียวถัดลงมาจะเป็น ถัดลงมานะครับตรงกึ่งกลางของ ขวาสุดนะครับเป็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ ซึ่งสามารถเห็นได้โดยการส่องผ่านแสงแดดแสงนีออนนะครับหรือใช้ไฟฉายส่องนะครับก็จะปรากฏลายน้ำขึ้นมาให้เห็น ใต้ลายน้ำนะครับ เป็นลายประดิษฐ์ที่อยู่ในกรอบรูปสี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้า กรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภายในลวดลายของลายประดิษฐ์นะครับมีเลขอาราบิก 1,000 ซ่อนอยู่นะครับจะเห็นก็ต่อเมื่อเอียงหรือเข้าหาแสงไฟนะครับ เสียดายไม่มีของจริงเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นกันเลยนะครับ ด้านล่างสุดนะครับจะมีเลขนะหมวดอักษรโรมันและ เลขหมายอาราบิกสีแดงนะครับเป็นเลขกำกับธนบัตร เรามาดูกันที่ด้านหลังธนบัตรกันดีกว่านะครับด้านหลังธนบัตรนะครับตอนกลางเบื้องขวามีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับและพระ ฉายาสาธิสลักษณ์นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถ พิมพ์ด้วยสีเทาเข้มอมน้ำเงินนะครับทับอยู่บนลายเส้นลายพื้นสีส้มและสีเขียวนะครับเบื้องหลัง พระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถ เป็นลายประดิษฐ์รูปวงกลมสีส้มและสีเขียวนะครับลายประดิษฐ์รูปวงกลมสีส้มและสีเขียว ถัดออกไปด้านซ้ายเป็นภาพพระราชกรณียกิจนะครับส่วนหนึ่งของภาพอยู่บนลายประดิษฐ์รูปวงกลมนะครับ อีกส่วนอยู่บนลายพื้นนะครับถัดออกไปมีรูปวงกลม2วง นะครับต่างเรียงซ้อนกันในวงนอกนะครับสีน้ำเงินวงในสีแดง ตอนบนเบื้องซ้าย นะครับมีเลขอาราบิก ระบุราคาเบื้องซ้ายตรงนี้นะครับระบุราคาไว้ในแนวตั้งนะครับ 1,000 บาทนะพิมพ์ด้วยสีน้ำเงิน นะครับ ถัดเข้ามานะครับเป็นภาพน้ำตกเห็นไหม ตรงนี้เป็นภาพน้ำตก และทิวเขาสลับซับซ้อนนะครับสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีเขียวทับอยู่บนลายพื้นสีแดงนะครับเปลี่ยนเป็นสีส้ม ใต้ภาพพระราชกรณียกิจมีเลขไทยนะครับบอกราคา 1,000 บาทเป็นเลขไทยนี่ 1,000 บาทนะครับ ซึ่งภายในบรรจุด้วยเลข 1,000 ขนาดเล็กมากต้องใช้แว่นขยายส่องเลยนะครับ บนมุมบนซ้ายสุดมีคำว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปฐมราชโองการพระปฐมบรมราชโองการณ และ วันที่ 5 พฤษภาคมพุทธศักราช 2493 นะครับพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินทับบนลายประดิษฐ์สีแดง และสีน้ำเงินถัดลงมามีลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่เป็นลายน้ำนะครับ เบื้อง ขวามุมบนสุดนะครับเป็นรูปพระคุดพานะครับสีน้ำเงินขนปีกสีแดงอยู่บนลายพื้นสีส้ม ที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับและสีเขียวที่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินถัดลงมารูปเขื่อนพิมพ์ด้วยสีเทาเข้มอมน้ำเงินทับอยู่บนลายพื้นสีส้มที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ และสีเขียวที่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นรูปเขื่อนนะโอเคนี่คือ สิ่งที่ปรากฏในภาพและสิ่งที่มีความหมายนะครับว่าอะไรที่ปรากฏ ในภาพนะครับ ของธนบัตร 1,000 บาทแบบที่14นะครับ ก่อนจากการขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bot.or.th เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรที่ระลึกต่างๆสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย www.bot.or.th หรือ ติดตามชมได้ที่คลิปนะครับที่ปรากฏขึ้นนะครับ ในช่อง NG Kid Review นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรเราจะนำมาพูดคุยกันทั้งหมดเลยและเรื่องไหนที่ผมรับซื้อธนบัตรไหนหรือเหรียญแบบไหนก็สามารถที่จะติดต่อติดตามนะครับกันได้เลยในช่องนั้น